สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมในช่องของแจ่มจรัสนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ฝาย หนองหวายนะครับ เช่นเดิมนะครับ เนื่องจากน้ำก็ยังแรงอยู่ ทำให้เราลงไปหมายหลักอันสวยงามของเราไม่ได้ นะครับ วันนี้อากาศดีตอนเช้าครับ 6:28 น.นะครับ เห็นตรงนี้ฮะน่าสนใจ เป็นคลองนะครับคลองที่ โดนส่งน้ำออกจาก ฝายหนองหวายนี่แหละครับ ก็จะเป็นคลองปูน ที่ผมชี้ลงข้างล่างนี่ฮะวันนี้เราจะมาเล่นแถวคลองปูนกันนะครับ จะดูว่ามีตัวหรือเปล่า นะฮะ ในระหว่างที่กำลังสไลด์คันอยู่นะครับ ดูทรงครับนะฮะ เพื่อนๆ <laughs> วันอะไรกันครับเนี่ย เดินมาเฉยเลย เดี๋ยวเราขยับไปข้างหน้าต่อครับ แหมขนาดว่ามาเช้าแล้วนะฮะ 6:30โอ้โห ไอเราก็กำลังสไลด์คันซะด้วย อยู่ๆก็เดินมา ว้าวุ่นเลยทีนี้ฮะ <laughs> ขยับไปข้างหน้าดีกว่าครับ นี่ฮะเราก็มาตาม ใต้สะพาน นะครับ คลองนะครับชลประทานที่มาก็จะมี สะพานนะครับที่ไว้ข้าม เราก็มาอาศัยเล่นที่ใต้สะพานตรงนี้ฮะ ตามต่อหม้อใต้สะพานจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยฮะหมายนี้ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นไมโครสปูนนะครับ 0.9 กรัม หมายแรกครับ แต่น้ำวันนี้น้อยมากๆฮะ ดูทรงแล้ว จะมีตัวหรือเปล่า แต่ก็โดนนะนี่ฮะ กระสูบคลองนะฮะ เขาก็หลบอยู่ตามนี้แหละครับ เป็นกระสูบจิ๋วๆนะครับ นี่ครับ ชุบ เบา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  สูบจุดนะครับไซส์เท่านี้ครับกำลัง เว้นกำลังสนุกเลยเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ไป เนี่ยครับหมายพวกนี้นะฮะก็จะมี ตัวเล็กให้เราได้เล่นฮะ แก้ เหงา แก้เหงาฮะ เดี๋ยวเราจะขยับเปลี่ยนตำแหน่งดู ตีไปนู่นฮะ โดน ตอหม้อฮะ ยังไงนะฮะทีนี้ โอ้โห สายเล็กมาฮะ แกฟูได้แล้วครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนฮะความพยายามอยู่ที่นั่น ไป นี่ฮะแกเราก็โดน อุ้ย แหม ขยับไปอีกครับ เรียบร้อยฮะนะปลาครับ ชุบ นี่ครับ ปลากระสูบนะครับมีแต่ไซส์เท่านี้นะฮะ กระสูบของปูน เย่ เดี๋ยวถ่ายรูป ก่อนนะครับ โอเคครับก็จะปล่อยน้องไป โอ้โห ลื่นนะลื่นลื่นลื่น โอ้ เรียบร้อยอีกฮะ มาแล้วครับ ตกง่ายครับปลากระสูบ <laughs> ไซส์แต่ไซส์เท่านี้นะฮะ โอ้แต่ตัวนี้แรงดีฮะ โอ้โหวิ่งนี่แบบ เร็วมาก ให้เขายอมกัน ชุบ เฮ้ นี่ครับ ไป ลื่นนะครับลื่น อึ๊บ เนี่ยครับใครจะเชื่อครับว่าน้ำแค่นี้ครับ ดูนะครับเบ็ดลงไป เนี่ยฮะประมาณสักเท่านี้ฮะ ถ้าเห็นในกล้องนะครับ ก็มีตัวปลา แต่จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ใหญ่ๆไม่น่าจะลงเรือ ก็เพลิดเพลินดีครับนั่นนะ แก้เบื่อแก้เซ็งฮะเรา เสียดายจุดแรกที่เราไปมากครับ ที่คนเดินผ่านมา แหมจุดนั้นน่าจะ สนุก ขยับไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยอีกตัวฮะ โอ้โห กระสูบพวกกระสูบคลองที่มันตาน้ำไหลเนี่ยฮะกระสูบที่มันเป็นอยู่ที่น้ำไหลเนี่ย แรงจะดีนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยฮะ ไซส์แบบเท่านี้แต่แรงแบบเนี่ยฮะ ยังไม่ยอมฮะ ชุบ ตัวนี้จะมีไซส์ ก็เพื่อนนะครับที่ตกมา3แต้ม4แต้มแล้วมั้งฮะถ้าจำไม่ผิด นะครับตัวนี้จะไซส์โอเคกับเพื่อน ชุบ นี่ กระสูบคลองปูนฮะนะคลองชลประทานฮะ ชุบ นี่ครับ สวยเลย จะขอเก็บรูปตัวนี้ก่อน ปล่อยน้องนะครับไป แล้วก็จะเดินไปข้างหน้านะครับ ถ้า ฟิตหน่อยก็นู่นนะครับเดินไปจน สุด แต่ว่า เนี่ยฮะนะ เราก็หาเล่นแถวนี้ฮะพอได้แก้เหงาคลายเครียดฮะ เราขอบมา เรียบร้อยอีกฮะนู่น มา อุ้ย อุ้ยหมดสลายแล้วครับตัวนี้ มา โอเค ชุบ นี่ครับ ไป พอได้สนุกครับนะ ไม่ต้องใช้เหยื่อใหญ่นะครับ เหยื่อเล็กครับ เหยื่อเล็กปลาเล็ก นะครับคันเล็กๆของผมใช้ คันสไลด์ครับคันนี้ พกพาสะดวกครับ ไม่รู้แบตกล้องจะหมดตอนไหนนะครับ เดี๋ยวขอเช็คแบตก่อน แบตยังเหลืออยู่นะครับ ไปได้ต่อเรา ลืมเอาแบตอีกก้อนหนึ่งมาฮะ พอดีสั่งมาใหม่ชาร์จแล้วก็ลืม ถอดออกจากตัวชาร์จ แท่นชาร์จมันอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ลื่นก็จะลื่นปลาก็จะกัดฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยดึงออกมา โอ้ โอ้ยแถวนี้ลื่นนะครับ ชุบนี่ครับ ไม่ได้นับแล้วนะครับตัวที่เท่าไหร่แต่สนุกนะครับ ตกอยู่นี่ใช้เวลายังไม่กี่นาที นะครับ กระสูบคลอง กับชุด พกพา นะครับ กระสูบคลองกับชุดพกพา นะฮะ ไป โอ้ คลองก็ลื่นนะ ปลาก็ กัดดีเหลือเกิน เจออีกแล้วฮะนะ <laughs> โอ้โหโยนไปไม้ไหนโดนไม้นั้นฮะ มา โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างสู้ฮะ หมดหรือยัง โอเคครับอยู่ละหมดละ ชุบ ก่อนเล็ก นะครับเหยื่อเล็กปลาเล็กครับ ไป สายที่ผมใช้นะครับเป็นสาย PE 0.2 นะครับ 0.2 เส้นเล็กๆนะครับ เหยื่อ 0.9 กรัมนะครับ คันสไลด์พกพา ไว้คลายเหงาครับนะ โอ้โหอีกแล้วครับนะ นี่ครับว้าว แต่ตัวนี้ทำไมไม่สู้อ่ะโอ้สู้อยู่ฮะ ตัวเล็กๆจิ๋วๆนี่แหละครับสนุก โดนเป็นโดนฮะ โยนทีเป็นโดน นี่ครับ แสดงว่ามีสลายแถวนั้น เขาอยู่ในดงสลายแน่นอนเลยครับ โอ้ โอ้ ตัวนี้เหมือนมีไซส์เลยฮะกัดออกไปเมื่อกี้ หรือว่าเอฟเฟกต์ใต้น้ำมันแรงเกิน หย่อนเรือหย่อนเหยื่อลงนิ่มๆนะ โอเคครับนะพอหอมปากหอมคอสำหรับ การตกปลากระสูบคลองปูนคลองชลประทานวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 7:12 นาทีแล้ว นะครับ ก็เริ่มสายแล้ว นะครับ ชุบอีกไม้หนึ่งก่อน <laughs> ก็เริ่มสายแล้วนะครับมาตั้งแต่ 6:30 มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ อุ๊ยกัด ตัวนี้น่าสงสัยจริงๆฮะ กัดอยู่ 2-3 รอบแล้วครับ พอได้ตกสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ยังดีฮะ พอได้หาย เหงานะครับแล้วก็ให้นานาได้ คิดถึงนึกถึงกันนะครับ ก้าวสู่ 1,000 Subscribe ไปพร้อมกันนะครับนานาครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ แล้วก็จะให้ความเพลิดเพลิน สำหรับเพื่อนๆนะครับ นักตกปลานะครับ มือใหม่หรือนักตกปลากระสูบที่มีใจรักในการตกปลากระสูบเหมือนกัน นะครับก็วิธีการดูหมายนะครับปลา มันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วนะครับ ส่วนหมายที่เราจะดูเราก็ ดูให้ออกนะครับว่า ตรงไหนมันควรจะมีอย่างคลองชลประทานผมก็มองว่า น้ำมันเปิดมานะครับปลาก็น่าจะมาจากคลองอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะหาที่หลบน้ำหลบซุ่มดักกินเหยื่ออยู่นะครับตามตอม่อต่างๆอันนี้แค่จุดแรกนะครับ ตามสะพาน คลองก็จะยาวไปนะครับผมก็ดูจากแมป Google Map นี่นะครับก็จะยาวไปตรงไหนมีสะพานนะครับมีสะพานแล้วก็จอดตีตรงนั้นนะครับอันนี้แค่จุดแรกก็ สนุกแล้วครับ แค่จุดแรกก็สนุกแล้วถ้ามีเวลาทั้งวันเนี่ยโอ้โห นะครับมีเวลาทั้งวันก็คือ เก็บ สนุกเลยฮะ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ต้อง ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กด Subscribe นะครับก้าวสู่ 1,000 ซับ นะครับกับช่องเล็กๆไปพร้อมกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ต้อง ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกระสูบคลองปูนคลองชลประทานเนี่ยครับ ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ